งานเข้าจ้ากายรัชชานนท์ถูกโยงดราม่าแฮชแท็กเมียยูทูบเบอร์ล่าสุดโร่แถลงการไปแล้วล่ะค่ะเป็นประเด็นร้อนที่ระอุมากๆกับพูดถึงกันจำนวนมากสำหรับดราม่าแฮชแท็กเมียยูทูบเบอร์งานนี้เนี่ยมีการเดา มีการโยงไปกันอย่างมากมายแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็มีชื่อเอี่ยวเต็มๆก็คือกรชนค่ะคือนักแสดงหนุ่มลูกดกกายรัชชานนท์สุขประกอบนั่นเองล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยไม่ปล่อยให้ทุกคนสงสัยมาเคลียร์ทันทีค่ะโดยแคปชั่นนี้ระบุว่าแถลงการจากกรชนและฮรคลนลอดและปปสวัสดีครับกรชนเองนะครับผมวันนี้น่าจะมีหลายๆคนเห็นข่าวแล้วว่ากรชนไปทำให้บ้านคนอื่นเขาแตกไม่ใช่กรชนนี้แน่นอนครับทุกวันนี้8โมงเช้าเนี่ยออกกำลังกายหลังจากนั้น10โมงก็ลงมานั่งขุดดินไม่ใช่ผมแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับมีแต่คนโทรมาหาผมเนี่ย family man ตัวจริงอย่าคิดมากนะไม่ใช่ผมไปหากันต่อสิว่าใครแต่ไม่ใช่กายแน่นอนครับทางด้านภรรยาเองก็ออกมาโต้นะคะว่า ถ้าเห็นกรชนมันไปเที่ยวกับใครนะคะ inbox มาเลยเดี๋ยวฮอลอจะจัดการอย่างหนักเลยแหมเรียกได้ว่าคุณแม่มาขู่ขนาดนี้หนุ่มกายก็คงจะต้องบอกไปเลยละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะงานนี้ก็คงต้องไปสืบต่อแล้วละค่ะว่าสำหรับประเด็นดราม่าหรือตัวอักษรย่อที่ว่านั้นจะเป็นใครค่ะ
สวัสดีครับกรชนเองนะครับผมวันนี้น่าจะมีหลายๆคนเห็นข่าวแล้วนะว่าแบบเฮ้ยกรชนเนี่ยเขาแบบว่า ไป ทำให้บ้านคนอื่นเขาแตกนะไม่ใช่กรชนนี้แน่นอน
กรชน
ว่า
2 วันที่แล้วไปไหน2 วันที่แล้วรชนไปไหนมา
ไปไหนนี่ทุกวันนี้8 โมงเช้าคือออกกำลังกายอยู่บนนั้นหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ10 โมงนี่กูนั่งขุดดินอยู่คนเดียวดู
ถ้าเกิดใครเห็นกรชนไปเที่ยวกับใครนะคะ inbox มาเลยนะคะ
มาเลย ช่วย inbox มาเลย
เดี๋ยวฮอรอจะจัดการอย่างหนัก
ใช่ นี่ ไม่ใช่ผมแน่นอนนะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลนะพี่ๆเพื่อนๆดาราหรืออะไรหลายๆคนก็โทรมาไม่ใช่ผมแน่นอนผมแบบ Family Man นี่ลูกๆก็อยู่ใช่ไหมลูกๆ ดาดาอยู่ไหนวันนี้ดาดาอยู่ไหนวันนี้ดาดาไปไหนป่ะวันนี้ดาดาไปไหนบอกไปเลยบอกไปเลย
เด็กๆ บอกสิดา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 หนีไปหาคนอื่นมาหรือเปล่า
ไม่ ฮะ มีไหมคิริน
เอ้ยเอล่าแอบเห็นอะไรหรือเปล่าเอเดนแอบเห็นเปล่า
มีอะไรเนี่ย
ฮะ ฮะ